สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา ดูกับช่องดาบพิฆาตอสูรวันนี้ผมก็จะเอาฟ้าปะทะเหลืองครับ แล้วก็ถ้าแต่นี่ก็ ไปทำอื่นกันนะครับ นี่ผมก็จะไม่มีผม ก็จะมาทำ ช่องดัด มานั่นเอง วันนี้ ขออภัยนิดนึงเนาะด้วยความมันรบกวน วันนี้เราก็จะเอา ดาบมาต่อเอา เอาหรือฟ้ากับเหลืองมาสู้กันนะครับว่าใครจะชนะ มันผมเอา นี่ครับ ให้มันปะทะกัน ก็จะเป็นตัวฟ้านั่นเอง ให้มันปะทะ แล้วผมก็จะเอาอาวุธ ชิ้นหนึ่งก็คือ นี่ไม่ใช่ครับอันอันที่ไม่ค่อยโกงครับ ก็คืออันนี้ครับไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ คืออาวุธกากที่สุด จะ โฆษณา โฆษณา โฆษณาซาชานั่นเอง อุ้ย เดี๋ยวผมหลบมันได้ อุ้ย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 ผมตั้งใจเออ ว้ายฮ่าฮ่าฟ้ากะ วิฉันโกรธแล้วนะ เออผมจะมันปะทะ เฮ้ย เออ ช่องมีโคตรเก่าเลย ต้องไปเดินฟันดาบแบบนี้ด้วย อืม อืมอืม อืมอืมอืม นี่แน่ฮ่าฮ่า อุ้ย เออเฮ้อ ฮ่าฉันก็จะชนะแกได้แล้ว ว่าเมื่อก่อนแกชนะฉันนะเออเฮ้อ ตายแล้ว เออเออเออ เอาไปก่อนเลยเดี๋ยว ฉันไม่คิดหรอกเออเออเออเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าฉันต้องชนะแกเจ้าแดงอ่า เอาไป อ่ะเฮือให้กู อ่ะเฮือให้มันจะฟันดับตายเนี่ยต้องมาแค้นให้มันให้ได้ เฮ้ย อ่า อุ้ยหลบได้ อืมโดนโจมตีอืมอุ้ย อุ้ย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 เออเออคือ เออเออเออ เออเขาจะชนะกันแน่นี่เนี่ย ผมก็ไม่รู้เลยช่องนี้โคตรก้าวเลยเออ โอ้ล้างแค้นตายแล้วเฮือ สองสอง เฮือ ต้องขึ้น มาจะเปลี่ยนอาวุธใหม่ บอลไปได้แล้วไม่เป็นไรแล้วอุ๊ย ผมจะเอาอาวุธที่แรงกว่านี้ผมล้างแค้นมันจริงๆ อืมผมล้างแค้นมัน ใช้ธนูแหละ ช่องนี้โคตรเก่าเลยมีแต่น้องรบกวนนะครับท่านผู้ชม ช่องนี้โคตรเก่าเลยมีแต่น้องรบกวน ช่องนี้โคตรปังเลยมีแต่คนรบกวน เออเออเพื่อล้างแค้น ใครจะชนะกันแน่ฟ้ากับแดงไอ้ฟ้ากับเหลืองอ้าวโอ้ยอาวุธนี้มันแรงเกินไปปะ โอ้โหแรงเกินไปนะเพื่อนไอ้ฟ้า อ่ะคือโดนแล้ว สิวุธเร็วหนีนี่ ใครจะได้ถึงสิบก่อนนะท่านผู้ชม
ダメ、切り取らないと立ちどころに塞がる。
วันนี้ก็จะมาเอาถึงสิบใครจะชนะ ใครได้ถึงสิบคะแนนของนี้ก็จะชนะนะครับ อู้หือ อืม ช่วงนี้โคตรเจ้าเลย อืม อือคือ อยากซื้อ ใครจะชนะกันเราไปลุ้นกันเลย อือเฮือ สับสนแล้วเนี่ย อู้ลังเคนเหรอ ใครจะได้ถึงสิบก่อนเราไปลุ้นก่อน ใครเป็นใจได้ถึงสิบ อือหือ ปัน ช่วงนี้โคตรเก่าเลยมีแต่น้องรบกวนครับ ช่วงนี้โคตรเก่าเลยครับมีแต่น้องรบกวน ถ้าใครไม่กดไลค์ให้กับช่องผมนะครับที่ก่อนน้องจะมารบกวน ช่วงนี้โคตรเก่าเลยมีแต่น้องรบกวนนะครับ ช่วงนี้โคตรเก่า ฉันไม่ชอบ เฮ้ย ผมจะล้างแค้นน้องคนนี้ให้ได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมไม่นั่งให้มันมาเลย วันนี้ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้กล่าวมากเลยอะน้องจะรบกวน เฮ้ย ผมก็เสียสมาธินะครับ เอออะเฮือ นี่คุณแม่ไล่ไปปันออกไปที เหลืออีกเหลืออีกหกนะครับก็จะได้แล้ว นี่ผมก็ ช่วงนี้โคตรเก่าเลยมีแต่น้องรบกวน เฮ้ยผมต้องสู้กับไอ้เหลืองให้ได้เหลืองมันไม่พูดอะไรแล้วมันไม่ตัดสินใจเพราะมันโกรธเหลืองมันโกรธอือหือไอ้เหลืองมันโกรธครั้งนี้มัน มันโกรธมากเลยไงมันก็เลยไม่พูด เหลืองเกิดแค่นี้เอง เหลืองฉันปลอมตัวมา โอ้ย เหลืออีกห้าเนี่ยก็จะได้แล้ว เอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเสียสมาธิ อือหือ กูหาวิธีจัด เหลือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนสีชมพู นี้เหลือ ช่วงนี้โคตรเก่าอีกแล้วครับมันเก่าจริงๆเลย แต่น้องรบกวนโชคร้ายมากเลยอะ วันนี้ขอเฮ้ย ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมผม เฮ้ย เสียงมันก็แทรกไปด้วยสิครับ อืมอ่ะเพื่อฟัง คนหน่อย ผมรำคาญน้องจริงๆครับ โอ้ท่านผู้ชมนะครับ
อย่า
แม่ปันรบกวนหนูอ่ะ
ปันปัน
ผม วันนี้น่ะ
ปันปัน
เอ้ยท่านผู้ชม
ปัน
เหลืออีกสองนะครับก็จะได้แล้ว โอ้ยเหลืออีกสอง
อะไร
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
อะไร หืม
อีก เหลืออีกสองนะครับก็จะได้แล้ว ก็ขออภัยนิดนึงนะ แล้วผมเหลืออีกหนึ่งก็ก็ ก็จะ
ปันปันดื้อจังวะ
เฮ้ยเหลืออีกนิดเดียวนะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วสิบนาที สิบอุ้ย เอ้ยก็ต้องชนะ สำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ เพื่อจะได้การเจอที่หน้ากับเกมสติ๊กแมน นี่จะครบสิบรอบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายวู้ฮู้